เอามาทำไมสุสิเรนบ่ตลอกตลกกันนะสุนั่งเฮ็ด
เอาตลก
เอามาเว้า
นานแลอยู่หัน
ตลกต่อเลย
โดนแต่เดี๋ยวนี้เว้าโดนแท้
เป้าออกมา
เอา
อ้างแต่ว่าเป็นอ้างแต่ว่าเป็นหัวหน้าอะไร
กระชับ
เออ
เข้ามาเข้ามา
ไม่เข้า
ละเออละเออ สบายดีพี่น้อง
บัดนี้ ขอจงฟังเอาตอนฟังก่อนคอยสิว่า อาตมาสิได้ใครขอดอกโซฟัง ศาสนาล่วงไงประมาณสี่พันปีพระสิมีเมียชมดังคนเฮานี้ พระสิทำการค้าหาเงินแจกจ่ายศาสนาล่วงง่ายกายสอยดอกหมอแหลม พระเสียมสวมน้อยมีลูกสี่กันสามพาเลี้ยงฉันขอกะว่าเป็นสงได้ห้าพันปีไปมุมสิเมื่อแนวนอกเข้าโคดกีและในสีบยังดีดีมีพระเลี้ยงน้อยน้อยพอได้หอยแต่โห พวงโมพาสิบอโหดอกโมสังขายโยสิบอลงอุปโปบทสินก็เลยหา ทางวินัยก็เลยเสื่อมศีลธรรมเลยหมอดศาสนาจอดศีลดินฟ้า ดอกวันละเอ็นั่นละนา สาธา เออโอ้ โอ้ โอ้
พ่อ พ่อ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 หลวงพ่อ ห้วย
ไม่ยังโดนเนี่ย
เว้ยจะมาลองเพลงใส่ดนตรี
เอาอาตมาบ่ได้ร้องเพลง
ว่างไหนสัน
อาตมานี่แหละสู้พี่สู้น้องฟังเด้
แหล่บ่แหล่กับผิดคือเก่าใส่ดนตรีจะรัดแบนมันผิด
ที่ แต่ว่าก่อนแหล่นี่มีความสำคัญเด้โยม
เพื่อวางสัน
เอาแหล่ความหมายของก่อนแหล่นี่ไม่ตั้งแต่สมัยสุมือนี่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเปลี่ยนไปตามก่อนของข่อยเด้
เป็นคำสอนพร้อม
อืมยงเกี่ยวกับสีกาน่ะเด้
ว่า ว่าจังไหนบ้างดู
อากะว่าศาสนาหลวงใหญ่ประมาณสี่พันปีพระสีมีเมียชมดังคนเฮานี่ก็ว่าไปยังสี่ตัวเนาะ
เอาตี
อืมแต่ว่าบ่ต้องห่วงดอกเรื่องนั้นอาตมาว่าเป็นจังสันดอก
คือวางสัน
เขาบ่ยงเจอดอกกับสีกานั่น
หืมแท้
ยงเจอ ยงเจอแต่น้ำผู้ชาย
ปีใดกับปีนั้นห่มผ้าเหลืองคือเขา
อันบ่ได้ยินข่าวว่าติเนาะ
ว่าจังไหนครับ
นาฬิกาหมุนเวียนไปข้างหน้า ทุกเวลาหมุนเวียนไม่รู้หยุด อันความรักก็กลับกลายเป็นแดดิน สุดทวินเลยเป็นเกย์ให้มันแล้วเหลียวไป
เศร้า จะมาเบาอยู่นี่มันอาบัติโอ้ยเจ้ากระได
สิมาอาบัตจังไหนเนาะ
มันเพ่นมันสวยแล้วเป็นหยังคือบ่ตีคล้องลองปลาคือบ่ตีกองให้พี่น้องมาเพ่น
เอ้าแม่นเดี๋ยวนอนโยม
บ่นำซ้ำมหาลัยขอนแก่นตอนนี้เพิ่นมีรณรงค์เห็นบ่นี่เป็นบ่นี่นี่อีสานบ้านเฮาคนรุ่นใหม่เห็นบ่นี่
รณรงค์ โอปอดพยาธิใบไม้ตับว่าสันทอ
เอ อ
อุ้ยวาอยู่คือบ่มีผู้มาจังหันแต่ได้โดนนี่
ผมนัดกับอันในอำเภอกับมหาลัยขอนแก่นพร้อมด้วยอนามัยเพิ่นไว้มือนี้
เมื่อนี้
เจ้าสิตีคล้องเจ้าสิตีกองย้ำไหน
ตีกองตี
แม่น
รู้ใส่นอกกองข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อ
ฮะ
อัน บ้านเฮาวัดเฮาบ่มีกล่องเพี้ยนนี่ไหน
บ่มีกองเพ่น
แม่นครับ
ถ้าฉันเขาเอาแม่มันกองสุดนี่แล้วเนาะ
ได้ยุติ
กะสิได้อยู่ตัวบ่ตีกองมันสิมีผู้มาวัดตีเนาะ อยู่ใส่หลับพี่มอด
เจ้าเสียได้สันง่ายยุติหลวงพ่อ
ว้าย
เดี๋ยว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 
อะไร
ขึ้นไปยัง
เอาขึ้นมาตีกอง
เอิญพี่น้องมาจังหันเนี่ย
อืม
เอาล่องเมืองเนาะ
อยู่ใส่ละ ไม่กองอยู่ใส่พี่ อยู่ใส่ละพี่มอด เบิ่งเด้อ
อืม คืออยู่ตลอดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องบ้านน้องหลูบเฮาพี่น้องเข้าขอนแก่น มาจังหันจังเพี้ยนเด้อ
ส่งมวนแต่ ว้าย วางมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลเรียบตา คิดถึงละพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มาคนมากจะมาวิวาแต่กาย
พวกพวกพวก
พวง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 มา
โอ้ย เศร้า
ไม่ใช่
โอ้ยบักมอดกระได กูสิตีนตามไปฮอดลูกพี่มึงพุ่นดอก มันบาปพวกมะนาวมันได้ใส่ตีคองลองเป้าตีกองเพี้ยนนี่แม่
เอา ตีสามชาขึ้นคอยกระล่องโลดแล้วเนาะ
ลองมา โอ้ยกูมาศูนย์เถอะลองพ่อกระได
เปลี่ยนแต่มีผู้มาวัดบ่เนาะบ่นี่เนาะ มาได้โยม
เดี๋ยวจะเพิ่นกลับมาจะหน่อย
อืมนั่งถ่ายนี่ล่ะเนาะ
แม่นครับผม เอาม้วนม้วนลองพี่นั่งนั่งสักก่อน อันอย่าฟ้าวเด้อ ให้คอยขึ้นหอกระจายข้าวสักก่อน
สิประกาศสติ
เออ
เสนว่าเบิ้ง
นี่ดิ ประกาศประกาศ พี่น้องบ้านหนองหลูบเด้อ ออกมาวัดมาบ้ามาจังหันจังเพน เออเอาขี่มานำ อย่าลืมมาตรวจเด้อตรวจโรคตรวจภัยมหาลัยขอนแก่นเพิ่นทานี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
ขันลายบ่สึก น้องบ่อนุญาตให้กอด นอกไปจังหันตลอด สิกอดก็คงบ่ได้ ไปสึกมากอดจังค่อยมากอด
โอ้ยเศร้าเนี่ย
เป็นอย่างที่เนี่ย
ร้องเพลงบ่เบิ่งสังขารเจ้าของ
ห้วยเท่าแต่แค่วแอวก็ยังเด้าได้อยู่ไหม
ไปตามอาวุธตามไว้เฮาได้แม่
เป็นอย่าง
ขณะที่อายได้ฟังเพลงนี้น้องยังบ่ทันถึกสี
โอ้ย
บ่ทันเกินไปก็
สาวเนี่ย เขาบอกฮอดหลักสิ
บ่ทันได้จบจ้ะ
ที่
เปลี่ยนเปลี่ยนคอยไอ้ยังไงไอ้น้องได้บ่
เป็นหยัง
คอยน้อยๆงองอน้องบ่อยากได้
โอ้ย
ก็แต่
คอยอย่างเดียวมันจะเปลี่ยนได้ยังกระดอกกระเดี่ยปานนั้น
จักหลาหาธรรม
มันเปลี่ยนมาได้มันต้องเปลี่ยนผัวพุ่น
เอาตี
โอ้ยเจ้ายากบ่เถ่าเฉินเจ้ายากบ่
อ้าวก็ยากน้ำนั่นนี่ล่ะน้ำผู้เฒ่าผู้โถยากน้ำวัดน้ำบ้านนี่ล่ะ
บ่เหลียว
เจ้ายากน้ำหยัง
ข่อยยากน้ำทายคลิปเหลียวพุ่นนะ
ว้าย
อีหลีเลย
สิไม่ยากนั้นก็ดอกกระเดียแท้
เอาปัญญาจังสิเอาโทรศัพท์ขึ้นมาค่อยกับเปิดดากขึ้นจังสิ ไปกับเปิดดากท้ายไปจังสิเหรียญขึ้นดีดี บ่เกินสามมื้อ
โอ้ยได้
เฟซบอกเลย
ว่ามันได้หลาย
บ่เหลว
ลูกเจ้าหามกับว่าฟังที่เจ้ากัน
บ่ฟังแล้วเจ้าทายจากเทียบ่
โอ้ยก็ตื่นยามเช้ามากข่อยทายร่างมือกับสองรอบ
โอ้ยอันนั้นฉี่ว่าแม่นทาย
อ่ะบอก
โอ้ตำป้าตำเมียงไปขอชีพาไปผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าเพิ่นมาตรวจพยาธิไปไม่ตาบพะนะ
ไปจังหันพร้อมเฮาเอาบุญน้ำ
ไป เอา เออเอาไปอย่างจังเอาเจ้าที่ยุเหียนมานำพะนะ
ยใส่
อันนี้สูดดำๆนะ
ว้ายมันบ่แมน
เจ้าที่จังได
ผู้ใดกัน
อีเจ็บไหม
อีแก้บใส่
ลูกสาวคอย
จ้า
ลูกสาวเจ้าน่ะ
เอาอีตาหน่อยมันเอาไม้ไปแง่หีเจ้าได้ดีนั่นน่ะ
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยอีนี่ตี
อีนี่ละ
อีห่ามึงเอ้ยไม่หักทางหีกูดึงกระบอกอีปอบ
เอิญแจ็บว่าได้แล้วเด้
เป็นอย่าง
ต้องเอิญมาดามเด้
หมาดำ
มาดาม
โอ้หมาดำ
มันได้ผัวฝรั่ง
ได้ผัวฝรั่งอู้
จ้า
ใจแม่นมันหีเขียวได้แม่มันเนาะ
ก็ธรรมดาแล้วแต่แม่มันฐานขึ้นฟังมากกับแม่มันเหมาเหมือนได้แต่กี่กันนะ
โอ้ ย สมัครคนในเครื่องแบบเลยเนี่ย
โอ้ยข่อยมากตัว
คอยก็มักคือกัน
เจ้าก็มากป่อง
เดี๋ยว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 
หืม
อันเพิ่นเอิ้นไปเอาเงินก่อน
หืม
ว่าแม่นติสองคนติหลวงพ่อติ หลวงพ่อหลวงพ่อครับผมติ สู้เบาอยู่นั่นแหละสัน
เออไปเอารถซุมนี้ใส่เงินบ่เป็นดอก
อัชราน้ำพะนะ
ฮะ
เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ตายเหลียเฮาสองคน
เออ
อีแก็บมาไม่แก็บ
โอ้โอ้โอ้ยเก็บแม่นบ่
ซุมนี้จะได้น้ำมูมันต้องได้ละวะคุณย่างไปมันเดี๋ยวว่า
ได้แล้วกันนี้นะพระกระได
ดีนะ
จะได้เจ็บว่าไรหลวงพ่อหนีเนาะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณ
เดือกระซัง
มามีออสเตรเลีย
ขั้นบ่ให้กูตีเอาเลยเหรอว่ามันนี่
มาสู
<laughs>
ตั้งแต่หัวหน้าเล่นกระโดนไปแหงแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อ
ขอบคุณมีออสเตรเลียนะครับผมขอบคุณที่แม่ทั้งรอยเอ็ดพร้อม
ว่าจังไหนกู เอามาอีกเอามาอีก แต่มันแพ้คนคันแพ้คนมันไข่มันเปื่อยเหรอตัวอืมเนี่ยขอบ <laughs> ไอ้เช่น คันบ่ได้พ่อหาร้อยก็บ่หนีเด้อเช่นเอ้ย มามาเอามาเอา
ห่วย
สุคนตี
ยายเชน
ขออภัยเด้อ มือเปิดแรกโอ้เปิดวง
ยายเชนแจกตลกคนละห้าร้อยบาท แจกนักดนตรีคนละพัน เอาบ่
อย่าไปยืนใกล้ทางแก๊สลายคอยย่าน ยืมยัง มายายเชนมาจากกรุงเทพจะจ่ายหน่อยไร
เออ อุตส่าห์ไปกรุงเทพมาสิมาแจกคนละร้อยนี่บ่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่ะบ่
เหมือนสุคนละมา
มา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 
กับว่าว่าแต่ที่แรก
ขอบคุณครับ อัดน็อตขึ้นรอบต่อไป
อืม
ออกรอบนี้ก็ได้อยู่โอ้ย
เอามึงว่าท่านได้ออก
ขอบคุณค่ะขอหอมแต่ว่านี่ผัวน่ะมาหนีกันน่ะ โอ้บ่เป็นผัวมาล่ะมา
โอ้ยประทัน
ผู้ใด
โอ้ยเอาโอ้ยอีหมอโรคจิต
อัน ให้หลวงพี่หอมน้ำไหนบ้านนี่
สาว โอ้ย ฟ้าเอาเงินขึ้นมาทั้งธรรมาสเปีย ขอบคุณทุกท่านนะครับ
อันนั้น
แจกเหมือนไป
เมื่อแล้ว
เป็นไรวะ
เอาพี่ดิวธินพัฒน์มาแจกน้ำมูจิสู
เดี๋ยวเราก็มา
เออเดี๋ยวเรากลับมาบ่
มาที่ไปวัดเนี่ย
ฮะ
มาไปจังหันแล้วไปตรวจสุขภาพพ่อ
คือมาซาแถแม่
โอ้ยาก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 
ผมถ่าตั้งแต่เป็นเม่นพูน่ะจนสวยมายังแล้ว
ยากหลายยากหลายมาถวายจังหันจังเพลง
อ้าว
เอานั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่งห้อง
Good morning
เออ
นี่เธอ เธอมาก่อนเพื่อนเหรอ
ว่าจังสัน
เธอใส่ชุดสวยนะ อืมไอ้เต้าเดดโซ
โว้ย
โอ้ยพี่บ้าเอ้ย
เอียงแม่
มึงละบ่จักอีหยังวะ
อะไรเหรอ
โอ้ยเต้าเด็ดส้มจังได
จะไปเต้าเดชส้มจังไหนเดี๋ยวนี้
อ้าว ก็ใส่สีส้มนี่
อันนี้หลวงพ่อหลวงพ่อ
ลงมา ลงมา
นั่งด้วยไม่ได้เหรอคะ
หลวงพ่อ
โอ้ยลงมาที่กากที่กินหีมึงแล้ว
โอ้ย ลูกผู้ใดเดี๋ยวนี้ฮือ
ปอบ
หลวงพ่อแหม
เอาวันนี้จังหันได้อย่างแน่เจ้าเฉิน
เอา คอยได้ลวกผักแล้ว
โอ้ยขอยได้ประเดกบอง
เออเฮียนข้างกันคอยได้ยินเจ้าต่ำแก้วแต่เศร้าๆกันเลยว่าเอาลวกผักมากันนะ
เอา โอ้ยใจมันหัวดีตายปอดมัน <laughs> เอาประเคนหลวงพ่อ
โอ้ย
โอ้ยจะจะเพี้ยนพระจะ
โอ้ยก็คอยยกกะได้
เอาเป็นบ้าที่ผู้หญิงเขามาให้ถือพระแหม
โอ้ยเนาะ
โอ้ยโยนจะสั่นมาขึ้นโยนให้หมาแฉะ
เอาหลวงพ่อคาบกึบ
ฝากมือ
โอ้ย อ้ายหลวงพ่อ
ว่าจังไหนน้องโยม
อันลวกผักเนี่ยเด้อ
โอ้ย โอ้ยมันมาเป็นซิมน้ำมนต์
เอาป่ะ
แมงผักมาเป็นตะเบียแต่ใบใหญ่
โอ้ย
ไม่หยังล่ะนี่โยมเหรอ
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบอง
เจ้าค่ะ
ปาดมาโนงดีคักดีแน่เถอะ
โอ้ยปลาแดกร้อยเอ็ดหลวงพ่อไม่ต้องห่วงความโน่งนี่
ปลาแดกปลาแดกร้อยเอ็ดบ่
จ้า
หลวงพ่อชอบ
นั่นละโน่งดีไปแต่ไหน
ให้หลวงพ่อสันอันมู่เจ้า
ฉันก็ได้สนาเด้อ
มู่เจ้าฮู้บ่ว่าตอนนี้อนามัยเพิ่นสิออกมาตรวจได้ก็มหาลัยขอนแก่น
เออ ผู้ใด
ที่มาอาจารย์เปาโลครับอาจารย์วรศักดิ์เพิ่นสิมาตรวจ
เออเจ้า
มู่เจ้าเตรียมของมาไป
คอยได้ยินประกาศแล้วแต่เช้า
หลวงหลวงพ่ออันสันไปนำเด้อผู้ขาได้สิเฮ็ดเวียกไปนำซะหน่อย
เออเนาะจิฉันไปก่อน
เจ้าเตรียมเนี่ยมาตรวจแล้วมันบอก
เตรียมแล้ว
แม่นเออ
ฮัลโหล โอ้ยหากินใส่เมื่อย ใจเย็นๆนะเป็นหยังกันย่อกูใส่ชุดพยาบาลแล้วแม่นี่แม่ จิมาคุ้มสีกูแม่มาจากกูออกมานี่บ้านน้องหลุบมาแห้งละแม่วัดบ้านน้องหลุบนี่แม่ ผู้ป่วยมาถ่ากูเต็มซาบลาดอยู่นี่ทั้งหัวขาวหัวดอน เขาให้มาตรวจพยาธิใบไม้ในตับมึงหูจักบอ
หมอครับ
จิมาสีแม่มันจะได้เดี๋ยวนี้ อดเอากูที่กลับไปอยุดเดี๋ยวนี้
หมอครับ
ม้วนนี่กะมาตะเศร้าแม่มันกูที่ฉีดยาตายแม่มันแล้วอยู่หมดอยู่
หมอ
โอ้ย
หาเมื่อศูนย์ให้ผัวละก็บ่แล้ว
แม่งเอ้ย
อ่ะ
สวัสดีครับหมอครับ
หวัดดีค่ะ
อ่ะอันโยมมาเด้อกินข้าว
กูฉี่กูเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
พระพระโอ้ยพระบอกเจ้าค่ะมอมฉันลืมเบิง
พระ
มาศูนย์ก็รอกกระเดียแท้
ค่ะ
คือส่งศูนย์แต่ครับคุณหมอ
กระสุนน่ะล่ะแต่เขาบ่แต่งตนแต่งตัวออกมามันเป็นหยังจังบ่อยากสี่ผัวเนี่ย
คือวางสั่น
มันยากนะจักซี่ล่ะผู้ใดพากี่กับที่ชุดพยาบาลบ่มีจักเทีย
ความมีแห้งกับเป็นสิแหละครับคุณ
เขามาคนในเครื่องแบบ
ซะบ่โอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาละ
อันคุณหมอครับตอนนี้ผมมันเตรียมคนไข้ไว้เรียบร้อยแล้ว
มาละซะบ่
แมนครับ
ได้หนังสือจะคนบ่ล่ะเนี่ย
ได้เมื่อทุกคนครับคุณหมอ
อ่านหนังสือฮอดเจ็ดบรรทัดบ่
โดยเฉพาะมือนี้ด้วยครับคุณหมอครับ
เป็นหยังไม่พายางดูเถอะ
มหาลัยขอนแก่นมหาพี่น้องเลย
ค่ะ
จากสั่งตรงจากกรมอนามัยเลย
ค่ะหูจักอยู่
อันคุณหมออันพร้อมตรวจไปครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พยาธิใบไม้ในตับ
คนไข่ยุดใส่เดี๋ยวนี้ไผสิตรวจก้อนมัว
อันนี้
มาโอ้ยหมอมาให้เธอเดี๋ยวนี้
เจ้าตรวจก่อนเลยเด้อ
โอ้ยเอากูไปโรงพยาบาลไหมซะ
เอามาแล้วเร็วแม่เป็นหยังเดี๋ยวนี้แม่มาเลยแม่
โอ๊ย
โอ้ยผิดกับผัวจะได้มาลงกับกู
มาส่งหายแท้
ได้หยังมาตรวจหนา
โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นบดสูมาให้เถอะ
อย่าเฝ้าตรวจ
ฮะ อะไรคะ
เอาเงินก่อน
อ๋อ ฉันได้บ่
ได้เหมิดบ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจเอค่ะ
ขอบคุณพี่เอนะคะ
มาแม่พระ
ขอบคุณค่ะ
ออนชอนอีสาน
ขอบคุณพี่เอคนมักม่วนค่ะ
อายุใส
ขอบคุณค่ะ
โอ้คนมักม่วน
คนมักม่วน
คนมักม่วน
ขอบคุณค่ะ
ออนซ่อนอีสาน แล้วสิเล็ดเงินเมื่อคืนเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณพี่เอคนมักม่วนนะคะ
ขอบคุณน้องต้นกล้าด้วยซ่อแฟงด้วย
พี่เอคนมักม่วง
อ่ะหมอ
แม่หยัง
อันค่อยตรวจซุปีได้พยาธิไปไม่ตับนั่น
เอาสันบอ
แมนเอานี่ เอาฉี่มาตรวจ
ใส่ โอ้ย เอาฉี่มาตรวจจังไหนไม่ไงมาเป็นตาฉี่เดียดแท้
เอาตรวจให้ให้แน่หมอ
เอาใส่ฉี่นะหมอจีเบิง
อ่า
อามเอ้ย แม่ไง
หืม
ฉี่เจ้ามาหอมแท้
ว้าย คือว่าจังสัน
เอา ฉี่จังไหนมีฮอตใบบักกูดแม่นหัวสิงไข่แม่นี่แม่
หมอบ่แม่นชี้
เอาไม่หยังสัน
ประเดกบอง
เอา เอาฉี่อยู่ใส่บัดนี้แม่ไง
เออหลวงพ่อ หลวงพ่อ
ไม่หยังเราเนี่ย
อย่าเผากิน
จะฝากยังไหนคนกำลังแซ่บ
อย่าเผากิน
ไม่เป็นหยัง
ประแดกบองอยู่พี่
อันนี้ดิ
ขี่อยู่พูน
เออ
โอ้
โอ้ยเป็นอย่างจังเอาป่าคือกัน
โอ้ย
โอ้ย หามึงเอ้ยกูว่า
ห้ามึงเอ้ย
ปลาแดกบองกันได้จังจีมีในบักแตงโม่หาขว
หลวงพ่อหลวงพ่อ
เออ
โยนขึ้นขี่มัน ขี่มัน
โอ้ยจังไหนจังเอาอันฉี่ไปหลวงพ่อสันเขาบ่ตรวจฉี่แล้วทุกมือนี่เขาตรวจเงี้ยวสิบนาทีรู้เลี้ยงพญา
โอ้ย
โอ้คืออยู่หน้างานนี่จี
ไปไม่ตับ เออหมอจิตรวจเงี้ยวบัดเนี่ยเตรียมตัวนะคะ
ตัว
อันผู้ซอย อันผู้ซอยค่ะ ผู้ซอย
ฮะ
ผู้ซอย
ผู้ใดอ่ะ
เอากับเจ้านี่แหม่
ข่อยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยหาคิดใส่มือเอ้ยล่ะบ่รู้จักหยังเนาะ ผู้ซอยนี่พ่อผู้ซอยหมอเด้บ่เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเด้อเดี๋ยวนี้
ให้ข่อยซอยเจ้า
เออคอยรู้จักอยู่ว่าเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ
อุ้ยหามเอ้ยไป เอาโลกเกลือทำไม เป็นหยังจังบ่ได้หนังสือเดี๋ยวนี้
จะเฮ็ดหยังหมอ
คนแห่งเฝ้ากลับไปหาผัวอยู่เนี่ย เอากระปุกไป
ฮะ
แจกกันแล้วเร็ว
ตรวจเงี้ยวตรวจเงี้ยว
หมอจะได้ตรวจเงี้ยว
เงี้ยวใส่ขวด
อย่าใช่นี่จิ
อันงกงกเงินเงินงกงกเงินเงิน
เหี่ยวได้บ่
หามึงเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดจังไหนหมอ
เอาโอ๊ยลุกขึ้นนะแม่ลุกขึ้น เอาไปผู้นางจะคนเลยล่ะ ถอดออกตัวนี้
ถอดบ่คะ
ถอดเงี้ยว มันเป็นอย่างจังยากจังซ่าหาคิดใส่มือเอ้ยนี่ล่ะอ่านหนังสือบงกบเกียรติประทัด
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับคุณหมอ
ใจเย็นๆบอก
อย่าเป่าศูนย์ปานนั้นเพิ่นสิอันเฮ็ดตามขั้นตอน
ค่ะค่ะค่ะ หาเครื่องวัดความดันหน่อยคอยแน่
แมนครับได้ได้
ค่ะ ถอดทำไม เอา เอา เอาไม่หยังบัดเนี่ยไม่หยังบัดเนี่ยไม่หยังบัดเนี่ย
ถอดเตรียมเงี้ยว
หมอบอกถอด
โอ้ยเอาแต่คนไข่หลวงพ่อบ่ต้อง
โอ้ย มาได้เกงในแดงแต่ละพี่
หมอเอาไปตาญาติกูกระแก้รวด
เอาหลวงพ่อเพิ่นใส่กางเกงในอยู่บ่
ผมมีวัดนี่ละไส้น่ะนะ
เอาถอดแล้วก็เงี้ยวทำแม่
เงี้ยวโลดบ่คะ อ๋อข้าจะเงี้ยวอยู่โอ้ยใจ
เหี่ยวได้บ่
จักว่าถ่ายหยังได้เดี๋ยวนี้อุ้ยจักสิล่ะพี่น้อง
มันหายเว้ย โอ้ย
ผู้เฒ่าว่าเฮานี่งอกงอกเงินเงินอีหลีเห็นว่ามาแต่เศร้าแต่กับบรูจังหยังสะบ่หมอดาเขานั่นล่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เออ อ่ามึงเอ้ยเอาเงี้ยวแล้วไปเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ฮะ
นั่งเงี้ยวอีเถ่าเอ้ย
ตา
อีปอบไปยืนเงี้ยวปั่นผู้ชายเว้ยเนาะ
อัน
โอ้ยจังไดจะมายืนเงี้ยว
หันหน้าไปทางอื่นไม่ได้บ่สู
หันทางนี่ละสิตายบ่
โอ้ยดอกพุด
นั่งตายกับพระพุทธรูปอยู่นั่นเป็นอย่าง
โดนโดนจังตัวดอกหลวงพ่อ
โอ้ยแล้วไปเดี๋ยวนี้แล้วไป
แล้วแล้วค่ะ
โอ้ยแล้วแล้วก็มา คนแรก
เสร็จก่อนเงี้ยวหาดขา
ใส่ล่ะอุ้ยมันเหี่ยวสีแดงดีแท้
อาตรวจเลยหมอ
อามาคุณหมอจิตตรวจเหี่ยวให้ก่อนมูนะคะ
ค่ะ
เอาใจเย็นๆนะคะคุณหมอตรวจเหี่ยวแป๊บเดียว
โอ้
ว้าย
โอ้
หมอเฮ็ดยังอ่ะล่ะ
โอ้ย
ว้าย
ป๊าดเหี่ยวอย่างมาหวานแต่มิตรน้ำตาลเพราะมันจะเป็นเบาหวานน้ำตี
ว้ายจะตรวจเบาหวานทุกขย่านข่อยพ่อ
เบาหวานมันมาคู่ความดัน
ที่
หมอจิวัดความดันให้นะคะ
ว่ากูคือย่านแท้เชียว
เอาสอดมือมาค่ะ
สอดสอดมือสอด
ตรวจแล้วก็แล้วตรวจแล้วก็แล้ว
สอดมือสอดเขา
อย่า
สอดสอด
สอด
สอด
ใจเย็นๆอย่าสั่น
สอดให้มันถึง
โอ้ย มันเป็นอย่างเจ้าบอยู่ซื่อๆแขนเนี่ย
ข่อยซ่า
ซุบกับมาเนี่ย
หมอว่าเป็นตาย่านเถอะ
ซุบ เอา กำเขา กำเขา
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
อันนี้หีหมอ
อันนี้บอกให้ฉันกำฉันก็กำตัวน้อย
ความดันปกติอยู่
ค่ะ
แต่ละต่อไป
อะไรคะ
คุณหมอจะวัดไข่นะคะ
วัดไข้เหรอ
วัดวัด
ค่ะนี่คือประหลอดวัดไข่นะคะ
ค่ะ
เอาอ้าปากขึ้นค่ะคุณยาย เอาไม่เห็นปากจูอ้าปากขึ้นค่ะคุณยาย เอาอ้าปากขึ้นอ้าปากขึ้นมันเป็นอย่างจังว่าอยากอ้าแต่เดี๋ยวนี้ เอางับ เออ โอเค รอฟังผลนะคะ
ค่ะ
คนต่อไปค่ะ เอาเงี้ยววะถัดเนี่ยไม่ใช่นี่โอ้ย เออ ยกมือขึ้นเอาเนี่ย เมมันคือตำรวจจับผู้ร้ายแค่ปะเนี่ย
เอาจริง
ยกข้างเดียวขอชีวัดไข่ได้เลยเนี่ยจะเอาประหลอดวัดไข่
จักหลับไปเล่นไพ่งวดมาหันก็บวชจับจังซี่
ยกแขนขึ้น เอางับ ตายแล้วอุณหภูมิบ่ขึ้นบัดเนี่ยไม่ไง
เฮ็ดจังไหนหมอ
นี่หมองฮ้อนก็หนีบ่
มองไหนอ่ะ
ฮ้อนก็นี่มันนี่แล้ว
อยู่ใส
นี่
โอ้ย โอ้ยมันฮ้อนโบดอะไร
ผัวป๋าจะหลายปีแล้วมันฮ้อนบื้อ
นี่หมองฮ้อนก็หนีอยู่ก้มลงกองดาขึ้น นี่อ่ะใส่เนี่ย เฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยังไม่ไง
อย่าเฝ้า
เป็นหยัง
มีแห้ง
โอ้ย
โอ้ยหากินนำแนวตรวจอุณหภูมิที่อีปอบนี่
โอ้
อย่าเฝ้าได้อย่าเฝ้าได้
ฮะ
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
อุ้ยมาได้ไม่ตายมันแข็ง
อุ้ยอุณหภูมิขึ้นเร็วอยู่ไม่ไงฮ้อนคือกัน เอาเสร็จแล้วรอฟังผลนะคะ
จ้า
เอาคนต่อไปค่ะ
อัน
อ่ะ
เฮ็ดหยังก็ค่ะ
อันวัดประหลอดประหลอดวัดไข่ค่ะ
อันคุณหมอคะ
เป็นหยัง
มันมีอันอื่นบ่
เอาย่างอันเดียวนี่ละอ้าปากโลดเมื่อกี้ถามหาแม่มึงอย่างเดียวดิ
มาจุ่มดากแม่พังหัน
เอาจุ่มดากกันที่ไม่หยังประชาฉีติดซื้อมึงไม่ย่านหยังเดี๋ยวนี้ อ้าปากเกิน โอ้เนี่ยผัวโทษมาแหละผู้ซอยมาอีกกันนะครับผม เอาจับโทรศัพท์ให้คอยแน่
ครับผม
ฮัลโหล โอ้ยกันยังว่าโอดเอาโอดเอาหากินใส่มือ กูว่าไข่คนไข่อยู่นี่นะกูว่าไข่คนไข่อยู่ โอดเอาสิครับไปหาอยู่เซิร์กจากเซิร์กอ่ะตัวหากินตับกินไตมึงเอ้ยหามึงเอ้ยซ้ำนี่ละ หัวกระไดจะมันยาก เอาผู้ซอย
ครับ
เอา ประหลอดข่อยยุดใส่แบบนี้
อันอยู่น้ำเจ้าเด้อคุณหมอ
เอาว้าย โอ้ยอีปอบเมื่อจะเดี๋ยวจะเอาประหลอดกูไปอม
แม่งอมชี้เลย
ป้าสามสิบสี่จุดหก
อู้
โอ้ย จักซี่นานาอุณหภูมิปกติแล้วต่อไปหมอจะตรวจเยี่ยวนะคะ
ครับผม
จ้า
ห้วยหมอ
อืม เอ้ย เยี่ยวผิดปกตินะคะนี่
เป็นไงครับ
เป็นจังได
อยากจะถามคนไข้ว่าปกติอยู่เมืองนอกเมืองหน้าหรือว่าอยู่ประเทศไทยนี่มีพฤติกรรมการกินอาหารจังไหนคะ
อ๋อ อยู่ต่างประเทศหนูมากินดิบๆค่ะ
เออ โดยเฉพาะอีหยังคะ
คุยค่ะ
โอ้ย
โอ้ยอีปอบเอ้ย
โอ้ยอีปอบ ว่ามีผู้กินสุกจะคนดอกแนวน่ะนะ
แม่สิผ้าหมกหมกโคยกินสิ
มีพฤติกรรมการกินจังใด
อ่าหนูมากินปลาดิบค่ะ
ปลาดิบ
แมนค่ะ
ก้อยปลาดิบลาบปลาดิบจังสี่บ่
จ้า
เห็นบอนี่ผลตรวจมันออกมาแล้วว่าเป็นพยาธิใบไม้ในตับ โอ้บ่แมนหมอว่าผิด เป็นพยาธิใบไม้ตับ ตอนนี้นั่นมันลุกลามไปเป็นมะเร็งท่อน้ำดีแล้วมูจักบ่
จริงบ่หมอ
ความจริงแล้วล่ะหมอจิว่าตัวจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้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 
โอ้ยไม่ไง มันเป็นหยัง
ว้าย ตายแล้ว
เป็นไง
คนไข่ซอกคนไข่ซอก
เอาลูกเจ้าเอาลูกเจ้า
อันแม่ไง
คุณหมอซอยนะ
ซอยอะไร
แม่ไง
เอาก็ซอยปัวมันตัว
โอ้ยซอยจะไหนมุเจ้าโจมแล้วก็โจมมาได้
แม่ไงอันอันม่นเลยบ่แม่ไง
ฮะ
ม่นเลยบ่
มันเป็นหยัง
เอาถ้าตายยวัดนี่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าย มันบ่ทันได้ตายมันสอกซื่อ
จักเรา
แค่จังสี่ต้องฉีดยาด่วนไม่ไงเอาขึ้นเตียงเอาขึ้นเตียง กูซอยมาแม่
เอาขึ้นเตียงพี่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 
เอามันไปยัง
ๆเป็นหยัง
แม่
หยัง
ข่อยเหม็นหีเจ้า
เขาที่ตายก็มาล่างสีปอบอะไร
อันหนึ่งสองสาม
ไปจังไหน เอาไปใส่เอาไปพุ่นบ่
ไปยังไง เอากองก้นคืนกองก้นคืน
เอาไม้กันไหม
ไว้ใจไว้ทั้งปีตี
ไป
อันหนึ่งสองสาม
โอ้ย เป็นอย่างจังเหตุก้นไข่เป็นทัวจังสิ เอากองดาขึ้นเอากองดาขึ้นไม่ไงแล้วเร็ว
วางดาคืนมันจังสีเศร้า
กองดาขึ้น คุณหมอตีอุปกรณ์แป๊บเดียวนะคะ
ป้าผัว
ฉีดยาฉีดยาคุณหมอ
ฉีดยาที่ว่ายุ่นเนี่ย
เอาฉีดยาแล้วหมอ เอาฉีดแบบใดนี่หมอ
แม่เนี่ย
ฉีดแบบไหม
ฉีดแบบบลูทูธป่ะ
เออฉีดแบบบลูทูธ
บ่เคยเห็นของลูกจักเทีย
เอาเข็มมาเอาเข็มมา
ปาน ใส่งานหนักคักก็ต้องลูกข่อย
เอา
เป็นยัง
เนี่ย หีมันดำ
โอ้ย
เอาพร้อมแล้วนะคะหมอจะนับนะคะ
เออ
เอานับหนึ่ง สอง สองครึ่ง
โอ้ย
โอ้ย ข้าวฉีดเด้
สาม
มึงเป็นหยัง
มึงเป็นยัง
เข็มเข่าจำเล็บเลย
เข่าเลิกบ่
เข่าเลิกจำเข็มเลยก็เจ็บแห้
เจ็บแหงบ่
งจ้า
เจ็บแม่มึงตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่ทันได้เข่าอยู่
โอ้ยมันบอกเข่าดอกกูจะต้องเอาลบไปลุ่มพุ่นน่ะมันจังสีเข่า
จับ กูจับรัดไว้อยู่
เอาลงไปลุมเอาลงไปลุม
คุณหมอ
แม่หยัง
ฮะ
คือว่าถ้าแอลกอฮอล์
เอ้ยลืมตัวละไปเจ้าไปท่าแอลกอฮอล์
เดี๋ยวลงไปรุนมึงนะ
ไปท่าแอลกอฮอล์ตะลุ่มไปไปไป เอาคนไข่ลงไปแบบไม่ไง
เอาไปใส่
นั่นนั่นตะลุ่มนั่น
ลงไปข้างล่าง
เออ
ลงไป
เอา
ลงไปอี
ลงไปบอก
ก็ฝืนไว้แท้
โอ้ ย
ก็ฝืนไว้แท้
มันเลยสิตาย มันเลยสิตายเติมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย แล้วบ่ห่วง แม่บ่ห่วงลูกเจ้าของ
ถ้าแอลกอฮอล์ก่อนเนี่ยไม่ไง
ฮะ
ถ้าแอลกอฮอล์ก่อน
ทาแอลกอฮอล์ก่อน
เออ
เออ
หมอว่าคันฉีดฉีดว่าได้ต้อง
หมอ หมอกับไป
ใส่
ทาแอลกอฮอล์ก่อน
ท่าเลยหมอ
ใหญ่หมอท่าสะบอก
อืม
โอ้เป็นตาฉีดยาปนีแม่ลูกเจ้ายุเจ้ากระท่าที่หล่ะ
ผู้ซอยหมอมาท่า
บอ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 ข่อยถือเสียกสลิงอยู่นี่ผู้ใดสิมาท่าเจ้าเป็นแม่เจ้าเป็นผู้ท่า
ได้เจ้าท่าแน่
บอฉีดยา
โอ้ยเนาะ ใช้
เจ้าทาแม่ลูกเจ้าไหม
ไปละท่า
เจ้าตัว
เสียกว่าท่าจะได้มูเจ้าบริตวนข่อยบ่
หรือตัวเฮ็ดหยัง
ข่อยกระชีเดียเป็นขึ้นมาเจ้าเด้
โอ้ย
เจ้านั่นละท่าเจ้าเป็นแม่แม่ไง
เจ้านั่นละไปทาเร็วๆ
เอาเฝ้าท่ามันน่ะน่ะ
ไป
เออ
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 ไปทาเบิ้งก็จะจับซอยจับ
เออ
เอาทาทาแล้วเขาจะได้อันนั้นให้มันแล้ว
เอาแล้วไป
เอาเจ้า
โอ้ย
แม่มึงเอ้ยตรวจหาแม่มึงอย่างเดียวนี่
แม่คะ
มึง มึงตดได้หยัง
ขอโทษค่ะล่มลวงดาก
ลวงกับลวงโพดกินสตรอเบอรี่ย่างดี
บอกมึงเอ้ย
อ้าวหมอจะฉีดแล้วนะคะ
แล้วเรามันบ้านน่ะ
อ้าว
ไม่หยัง
คือบนนับสะก่อน
เอาจังแล้วหมอฉีดแล้ว
อุ้ย
มันเป็นไหนเป็นไหน
เอา
ฮะ
เป็นไหน
ไม่ได้เป็นอย่างนี้ล่ะแม่เพิ่นสีดละบ่
อ้าว
เอา
เอามาฉีดบอกบ่เข่าตีเบ้าอยู่
มันบ่
มันบ่
เนี่ย
มันบ่เขา
เข่า
บ่เข่าจี
เออ
ปาดบ่แม่นมันถักเสียเพนจี
ห้วย มันลงคูหีใหญ่มันได้ผัวฝรั่งมันฉีดว่าเขา
เอา บ่ไหวละล่ะจังสีต้องนิมนต์หลวงพ่อ
นิมนต์เฮาตี
แม่นเจ้าค่ะ
ว้ายบ่แม่นมาเล่นของบ่โยม
โอ้จักแล้ว
หัวแนวจังสีอาตมาถนัดเป็นอย่างหนักโอ้มาเจดาคักแท้เอาถือไว้อาตมาจะประชุมเพลิง
เอาเอา เออต้องให้หลวงพ่อละล่ะ
อานับ อานับให้แน่
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ห้วย มันคือเผาศพใช่ไหมยาย
เศร้าแท้เพราะเข็มนี่
เอาเศร้าแล้ว
ไหนล่ะ
ไปจ้าไหน
อะ
ตายบ่บาดดิ
โอ้
มึงเป็นหยังมึงเป็นหยังเจ็บจี
ย เจ็บบ่
แสบเลยอีแม่
อีปอบเอ้ย
นี่ล่ะมันเป็นจังสี่ล่ะมันบ่รักษาเจ้าของ
แม่นละเนาะ
อืมกินของสุกๆดิบๆมันอันตราย
แม่
แม่น
อืม
แม่ เอายามองมาให้ข่อยเนี่ย
ไปยัง
กระโพกเด่นถึง
เอาสรุปปะนี่
เป็นยัง นี่มันอันตรายจังสิ
อยากรณรงค์พี่น้องมันอันตราย
เออ
พยาธิใบไม้ในตับ
อืม
ใบไม้ตับใบไม้ตับ
เออพยาธิพยาธิใบไม้ตับ มันอาจจะเป็นมะเร็งท่อน้ำดีได้เพราะฉะนั้นรณรงค์พี่น้อง
แมน
ซุ่มเสียงเป็นมะเร็งท่อน้ำดี
แมนบ่อยากให้กินปลา
เมื่อนี้ก็ มี
สุกๆดิบๆ